สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เจ้าเก่าค่ะ ไปดูท้องฟ้า เมฆสวยมากเลย <coughs> นี่นะคะ หิวข้าวเชิญเลยค่ะ ท่านผู้ชม ไอ้ที่เป็น เป็นอย่างเงี้ย คือหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างใน เป็นหม้อพวกต้มแซ่บพวกอะไรนะ ต้มแซ่บขึ้นชื่อนะคะ แต่ แต่ยังไม่ได้ลอง อันนี้ลองกินเบาๆหน่อยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ นะคะ เนี่ยจะกินตัวเนี้ย จะกินตัวเนี้ย ตามป้ายนี้ หิวอ่ะ เข้ามาในร้านเลยค่ะ อยากกินเกาเหลาเลือดหมู อยากกินเกาเหลาเลือดหมู
ขออนุญาตนะคะเกาเหลาจะใส่แต่ถั่วงอกนะคะ
ชอบมานั่งตรงนี้ มันร่มรื่นดี เก็บภาพบรรยากาศ บรรยากาศนะคะ ชวบ อืม อุ๊ย เด็กน้อย ก็รออยู่นะคะ รออยู่ ร่มรื่นนะ อันนี้ต้นลำดวนนะ ตรงนี้เป็นต้นลำดวน ดอกลำดวน ตรงนั้นก็ดอกลำดวน อันนี้เหมือนใบพลูนะ แต่เป็นพริกไทย ต้นพริกไทย อ๋อ เห็นเม็ดพริกไทยแล้วอะ อ๋อ เขาขึ้นอย่างนี้เหรอพริกไทย เนี่ยเมล็ดมัน เห็นแล้วไหมเนี่ยพริกไทย พริกไทย เราจะมาช่วงนี้คนจะไม่เยอะไง ถ้ามาตอนเที่ยง เที่ยงตรงน่ะคนจะเยอะมาก เต็มร้านเลยไม่มีโต๊ะนั่ง ก็รอช่วงที่หลังจากเที่ยงเนาะ ก็เลยมาเข้ามาทานที่เนี่ย ทาง ทางฝั่งโน้นจะมีส้มตำ คือไม้เก่าของโบราณโบราณน่ะ ท่านผู้ชมดูนะ เนาะ คือบ้านนอกกทมสี่ ประมาณเนี้ย อันนี้คือหลัง หลังจากเที่ยงไม่มีคนแล้วนะ เราจะมาช่วง ช่วงเนี้ย ช่วงไม่มีคน ขอบคุณค่ะ เนี่ย ชอบ ชอบค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ Thank you my friend. Thank you everyone. Thank you for support to me. ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่าน เอาไว้คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ